เคยได้ยินกันหรือเปล่า ว่าน้ำลายน่ะ เป็นเครื่องมือของกระสือที่เอาไว้ส่งต่อทายาท และสำหรับมนุษย์ล่ะ ก็มีไว้ถ่มถุยแก่ผู้ที่ล้มลง ไม่ว่าจะร้ายหรือดียังไงล่ะ มนุษย์นี่แปลกเหมือนกันนะ มีแต่ความแตกแยก ความไม่สมดุล อะไรแบบนี้อะนะ เป็นสิ่งที่ธุรกิจของครอบครัวฉันแสวงใฝ่สรรหามาตลอด นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า ทำดีบังโทษ แต่เคยได้ยินหรือเปล่าล่ะ ว่าความลับน่ะ ไม่มีในโลก สุดท้ายแล้วทุกอย่าง ก็ไม่เคยถูกเก็บงำเอาไว้ จนถึงวันที่โลกแตกสลายหรอกนะ อุ๊ย เหมือนตระกูลฉันจะดังแล้วสินะ คดีการซื้อน้ำพีเทียมบังหน้าทำความดี เพื่อแท้จริงเอาไปรดน้ำว่านแปลกๆทำเป็นยาเสพติด ที่เรียกว่า ว่านกระสือ